This is PostToday Podcast.
ดีปทอล์ค ถอดรหัสเศรษฐกิจโลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Deep Talk ถอดรหัสเศรษฐกิจโลกกันอีก EP หนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาทำหน้าที่แทนคุณกรกิจที่ติดภารกิจนะคะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะนิชมนโลหะจรพันธ์นะคะ
ค่ะ น้องก็อยู่โต๊ะต่างประเทศ PostToday เหมือนกันนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ค่ะ <laughs> ขายของขายของ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องรีวิวที่สืบเนื่องมาจากโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดตราดบนเกาะช้างนะคะ ฟ้องคดีหมิ่นประมาทนักท่องเที่ยวอเมริกันที่เขียนรีวิวในแง่ลบของโรงแรมนี้นะคะ ก่อนอื่นขอถามก่อนว่าปกติอายอ่านรีวิวไหมเวลาจะไปช็อปหรือว่าไปกินอาหารอะไรเงี้ย
อ่านค่ะอ่านอ่าน
อ่านแล้วเชื่อมากน้อยแค่ไหนอะ
เชื่อค่ะเชื่อมีผลมากเหมือนกันรีวิวเพราะว่าเออ
คือเชื่อ100%เลยปะ
เชื่อ80ละกันใช่ค่ะต้องขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนรีวิวแล้วก็จำนวนแบบมันเนี่ยแนวโน้มมันไปในทางดีหรือไม่ดีมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
80 ก็ถือว่าเยอะเนาะ แล้วถ้าสมมติว่าแบบอ่านมา10รีวิวบอกว่าดีแล้วมีรีวิวหนึ่งบอกว่าไม่ดีจะทิ้งร้านนี้ไปไหม
ไม่ทิ้งซื้อเลย
ซื้อเลย
ซื้อเลย 9 ต่อ
เพราะอะไร
1ไง 9 ต่อ 1 <laughs> เสียงส่วนใหญ่
อ๋อเสียงส่วนใหญ่โอเคเห็นไหมคะว่ารีวิวมีอิทธิพลมากกับการตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการใดๆก็ตามถ้าเกิดแบบมีรีวิวในแง่ลบมาสักนิดนึงมันก็อาจจะทำให้ลูกค้าเริ่มลังเลว่าเอ๊ะจะใช้บริการนี้ดีหรือเปล่านะคะแล้วก็มีสถิติออกมาว่าคนเราประมาณ 84% อ่านรีวิวออนไลน์แล้วก็เชื่อ แล้วก็ประมาณ 94% บอกว่าถ้าเกิดจะเชื่อรีวิวอะไรสักอย่างอ่ะ จะต้องมีดาวประมาณ 4 ดาว 4.5 ดาว หรือว่า 5 ดาวขึ้นไปถึงจะแบบ
ค่ะ
ตัดสินใจซื้อตามรีวิวนั้นๆ ก็ในเมื่อการรีวิวมันทำให้ถูกฟ้องคดีหมิ่นประมาทได้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงว่าการรีวิวไม่ดีเนี่ย จะทำให้เราเสี่ยงแบบเหมือนขาข้างนึงยื่นเข้าไปในคุกในตารางยังไงนะคะ โดยเปรียบเทียบกับคดีที่เกิดขึ้นในสหรัฐว่าถ้าเกิดคดีเนี้ยเจ้าของธุรกิจจะทำอะไรได้บ้าง จะฟ้องได้ไหมนะคะ อ่า รีวิวที่อเมริกานี้มันมีกฎหมายอะไร รองรับคุ้มครองคนที่เขียนรีวิวไหมคะ
ค่ะโดยที่อเมริกาเนี่ยนะคะเขาบอกว่า รีวิวที่เขียนขึ้นจากความเห็นของลูกค้าหรือว่าเป็น รีวิวที่เกี่ยวกับข้อเท็จจริงเนี่ยเช่นโรงแรมนี้แพงจังเลยหรือว่า พนักงานมี
บริการไม่ดีหยาบคายอะไรอย่างงี้ไหมอะ
บริการไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะก็ จะได้รับการปกป้องตามบทบัญญัติเพิ่มเติมของรัฐธรรมนูญสหรัฐค่ะซึ่งคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับของไทยเนี่ยนะคะก็คือ สามารถติชมได้แต่ว่าติชมด้วยความเป็นธรรม
อ๋อ
นั่นเองค่ะ
คือไม่ใช่แบบไม่พอใจอะไรปุ๊บ ด่าปั๊บเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออแล้วคือรีวิวรีวิวทุกอันได้รับการปกป้องหมดเลยเหรอเพราะว่าแบบบางคนก็เขียนรีวิว ด่าร้านแบบเสียหายเกินจริงอะไรเงี้ยใช่ใช่
ใส่ร้ายใช่ไหมใส่ร้าย ซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากว่าเป็นรีวิวที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะหรือว่าเป็นการใส่ร้ายเป็นการรีวิวที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยเช่นกล่าวหาว่า โรงแรมนี้ไม่มีใบอนุญาตหรือว่ากล่าวหาว่าพนักงานขโมยของอะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยนะคะเจ้าของธุรกิจเนี่ยสามารถฟ้องร้องในฐานหมิ่นประมาทได้ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องจริง อืมแต่ว่า
อืม
มันก็ยังมี อีก มีกฎหมายอีกอันนึงที่ทำให้ เจ้าของธุรกิจสามารถดำเนินคดี กับคนที่เขียนรีวิวในแง่ลบได้ก็คือใช้กฎหมายที่เรียกว่า SLAPP law หรือเอาพูดสั้นๆง่ายๆว่าแบบกฎหมายปิดปาก
ปิดปาก
แต่ว่า เคสส่วนใหญ่ที่สหรัฐอะแทนที่กฎหมายฉบับเนี้ยจะถูกเอามาใช้เป็นแบบเรียกร้องความยุติธรรมให้กับโรงแรมหรือธุรกิจที่เสียหายจากการรีวิว เหมือนมันเหมือนแบบ กลับถูกเอามาใช้ในแง่ของการ
เอาเปรียบผู้รีวิว
ใช่จะไม่เชิงเอาเปรียบไหมเหมือนกลั่นแกล้งเหมือนเอาคืนนะเพราะว่า
อ่า ค่ะ
แน่นอนอ่ะการยื่นฟ้องคดีในสหรัฐแต่ละครั้งนี้ก็แบบใช้เงินเยอะมากต้องเสียเวลา เสียอะไรมากมายแล้วก็บางทีคนแพ้คดีในบางรัฐอาจจะต้อง จ่ายค่าทนายความให้กับฝ่ายโจทก์ที่ชนะคดีด้วยอืมมันก็มี ตัวอย่าง ของ คนที่เขียนรีวิวในเว็บไซต์ Yelp เขา ถูกฟ้องดำเนินคดีนะคะ คนนี้เขาบอกเขาเขียนรีวิวว่า เล่าว่าสุนัขของเขาอะ ที่พาไปโรงพยาบาลสัตว์อะต้องรอศัลยแพทย์6 ชั่วโมง แต่ก็ รอ6 ชั่วโมงแล้วคือยังไม่ได้
รักษา
รักษา
ค่ะ
ก็ต้องย้ายไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วก็ไม่ทันน้องหมาตายก่อนแล้วก็เลยมาเขียนรีวิว ปรากฏว่า โรงพยาบาลเนี้ยฟ้องเรียกค่าเสียหาย ไปประมาณ 25,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณเกือบ800,000 บาท
ค่ะ
เห็นไหมว่ากฎหมาย SLAPP Law ถูกนำมาใช้ กับเคสนี้ แล้วทีนี้ถ้าคือ SLAPP Law เนี่ยมันพอหลายๆรัฐเขาเห็นว่ามันเอามาใช้ กลั่นแกล้งใช้ปิดปากเหมือนเป็นกฎหมายที่แบบ มันก้ำกึ่งระหว่างเสรีภาพในการพูดกับ การ
ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น
ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นใช่ใช่บางรัฐอย่างน้อย
ค่ะ
29 รัฐก็เลยออกกฎหมาย anti SLAPP law ขึ้นมาเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคไม่ให้ถูกกฎหมายนี้ปิดปากก็คือ ยังเขียนรีวิวได้แหละเนาะแล้วทีนี้คือแบบ อ่ะผู้บริโภคมีสิทธิ์อย่างเงี้ยโรงแรมทำอะไรได้บ้างอะ
ใช่
คือมันก็มีผลเสียกับเขาเนาะถ้าเกิดมีรีวิวไม่ดี
ใช่ใช่ค่ะ โดยที่ มีนักเขียนคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจเนี่ยเขาได้ให้คำแนะนำค่ะว่าพอผู้บริโภคสามารถรีวิวอะไรก็ได้แล้วเนี่ย เจ้าของธุรกิจสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะโดย เขาบอกว่า ถ้าหากว่ารีวิวนั้นมันไม่ตรงกับความจริงเนี่ยเจ้าของธุรกิจสามารถขอให้เว็บไซต์ลบรีวิวนั้นๆได้นะคะโดยจะต้องชี้แจงด้วยว่า
อื ม
มันไม่จริงยังไง
ใช่เนาะไม่ใช่
ใช่โดยที่ไม่ได้หมายความว่าเว็บไซต์จะต้องลบเสมอไปนะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะเจ้าของธุรกิจจะต้อง ตอบกลับลูกค้าด้วยความสุภาพแล้วก็ กล่าวว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะแก้ไข
อืมคือน้อมรับคำวิจารณ์เอามาแก้ไขเนาะ
แก้ไขเหตุการณ์นั้นยังไง ใช่ค่ะรวมไปถึงอาจจะ เพิ่มรีวิวในแง่บวกละกันถ้ามันลบรีวิวแง่ลบไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้เพิ่มรีวิวแง่บวกเอาโดยที่สามารถทำได้โดยการนำเสนอสินค้าหรือบริการอื่นๆที่ดีให้กับลูกค้านะคะแล้วก็สร้างความพึงพอใจแล้วให้ลูกค้าเนี่ยช่วยเขียนรีวิวแง่บวกเพิ่มให้เรา
อืม อืมเว็บไซต์เดียวกันนี้นะคะเขาก็ยังบอกอีกว่าโรงแรม
นั่นเองค่ะ
ไม่ควรแบบตอบกับรีวิวแย่ๆทันทีเพราะว่าแบบ มันอาจจะ เป็นการตอบกลับด้วยอารมณ์ไปเหมือนกันเนาะบางทีก็แบบเลือกใช้คำไม่ถูกจนนำมาสู่แบบปัญหา
อืม
อีกครั้งหนึ่งก็คือมีเคสหนึ่งที่ลูกค้ารีวิว แย่แล้วโรงแรมฟ้องใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้บังเอิญโรงแรมกลับไปตอบกลับ ซึ่งเป็นการหมิ่นประมาทเหมือนกันลูกค้าที่ถูกโรงแรมฟ้องก็เลยฟ้องโรงแรมกลับอีกทีนึงก็เป็นคดีอีลุงตุงนังกันไปเลยนะคะแล้วก็ที่ไม่ควรทำอันต่อมาก็คือ
อ่า <laughs> ค่ะ
ไม่สนใจ รีวิวอันนั้นไปเลยคือมันอาจจะเหมือนเป็นการว่าแบบโรงแรมเห็นแล้วไม่ใส่ใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่เพิกเฉยหรือเปล่าอีกอันหนึ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือ
อืม เพิกเฉย
ล้างแค้นด่ามาด่ากลับซัดกันนัวก็อย่างที่บอกเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบมีต่างคนต่างฟ้องกันอุตลุดไปเลยเนาะ
ฟ้องอีกค่ะ
โรงแรมมีหน้าที่แล้วฝ่ายลูกค้าก็ต้องมีหน้าที่เหมือนกันคือแบบคนที่จะเขียนรีวิว ก็ต้อง เขียนโดยแบบ
เป็นธรรมอ่ะอืม
เป็นธรรมคือก็เขียนไปตามข้อเท็จจริงหรือว่าจากประสบการณ์จากความคิดเห็นของตัวเองจริงๆไม่ใช่แบบ
ค่ะ
โจมตีที่เรื่องที่มันไม่จริง
อืมอืม ไม่ใช้อารมณ์เนาะ
ใช่ค่ะอยู่บนพื้นฐานของความจริงมาจากประสบการณ์ที่เราใช้จริงๆอาจจะบอกว่าแบบ
ค่ะ
ไม่ชอบโรงแรมนี้ไม่ชอบสินค้าอันนี้เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็ไม่ได้เป็นการโจมตีแต่แค่แบบเล่าประสบการณ์จากที่เราได้ใช้ได้สัมผัสเนาะ
ค่ะ
ก็ อาจจะมียกเคสตัวอย่างเพิ่มเติมนอกจาก ที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ ถูกฟ้องรีวิวใน Yelp แล้วก็ถูกฟ้องไป 25,000 เหรียญใช่ไหมคะก็ยังมีอีกหลายคดีอย่าง อันนี้อาจจะตรงกับคล้ายๆกับกรณีของบ้านเราก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในรัฐมิสซูรี
อ่า
เขาฟ้อง นักท่องเที่ยวที่มาจากแคนซัส เพราะว่ารีวิวไม่ดีใน TripAdvisor คือตอนแรกอ่ะสองพ่อลูกคนนี้ให้คะแนน สถานที่ท่องเที่ยวแห่งเนี้ยแค่3ดาวจาก5 ดาว
ค่ะ
ก็ เลยถูกฟ้องเรียกค่าเสียหาย 25,000 เหรียญเหมือนกัน แต่ว่า โอ้คดีนี้คือใช้เวลาประมาณเกือบปีอะค่ะกว่าจะ มีคำพิพากษาออกมา อีกคดีหนึ่งเป็น มาจากรัฐโคโลราโด อันนี้คนนี้ถูกฟ้องหนักกว่าเดิมอีก 65,000 เหรียญ
อืม
รวมทั้งต้องจ่ายค่า อันนี้ 65,000 เหรียญนี่คือค่าดำเนินคดีแล้วก็ค่า ไก่เกลี่ย ด้วย เป็นคดีฟ้องหมิ่นประมาทเหมือนกัน คือเขาไปรีวิว บริษัท ซ่อมพื้นบอกว่าแบบ ทำงานช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
เลยฟ้องขึ้นมา เห็นไหมคะว่า รีวิว <laughs> การเขียนรีวิวนี่คือ มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันถ้าเกิดเราไม่ได้เขียนอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
แล้วก็ จะมันคือมันเป็นยุคที่แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อะเนาะเราก็ต้องพึ่งพากันคน
ใช่ใช่ค่ะ
เจ้าของธุรกิจก็ต้องการรีวิวที่มันดีๆจะได้ช่วยดึงลูกค้าเป็นข้อมูลช่วยในการตัดสินใจของลูกค้า ส่วนเราคนซื้อเราก็อยากอ่านรีวิวเพื่อที่จะได้เอามาตัดสินใจได้ถูกต้อง แต่ว่า ก็นั่นแหละถ้าเกิดมัน เกินไปหรือว่ามันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงก็ นำมาสู่การฟ้องร้องคดีเสียเงินเสียเวลากันอีกนะคะ
ค่ะ
ก็ น้องอายมีอะไรเพิ่มไหมคะ อ๋อไม่มีแล้วเนาะวันนี้ก็ จบการพูดคุยแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีพทอล์ค ถอดรหัสเศรษฐกิจโลก
This is PostToday Podcast.